สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องครับไปเบิ่งข้อมูลอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางหวยลาท่าว่าซั่นพี่น้องคะหวยลาท่าเพิ่นให้มางวดนี้เนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่น4กับ6ว่าซั่นเนาะพี่น้องเด่น4กับ6ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าอัน3ตัวอยู่ที่493 695 2ตัว49กับ49กับ90นะคะสำหรับแนวทางหวยลาทางวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมักก็ค่อยจวดบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับข้างเทิงว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่38 37 2ตัวแขนๆมักกะจวดโลดว่าซั่นพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดประชาเนาะพี่น้องเนาะแอดประชาบอกว่าเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่ว่าซั่น8 485 587ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ2ตัว85กับ87เท่านั้นนะเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของหลักร้อยบนดินแผ่นฟ้าว่าซั่นเนาะค่ะหลักร้อยบนเน้น2538นะคะสำหรับแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิงสูตรนี้เพิ่นบานพี่น้องสูตรนี้เพิ่นบอกว่าเด่นตัวเดียวมาได้บนล่างฟันไปเลย3ว่าซั่นมา3มาได้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะเอาไผมัก3ก็จวดจาดน้ำเพิ่นได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าตำลาวงวดนี้เด่นอยู่ที่5กับ8ผู้ใดก็เด่น5กับ8ด้วยกันเด้5 315 385 682เนาะค่ะ จอไปที่14 15 45 82 85 86เนาะค่ะถ้าเบิ่นก็55 88นะคะสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะไผมักแนวทางลุงนินก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของสูตรนี้นะคะ10ล่างไทยว่าซั่นงวดที่แล้วหลุดเนาะพี่น้องเนาะหลัก10ล่างหลุดว่าซั่นพี่น้องคะมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกว่า 350ว่าซั่น350มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับ10ล่างเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดปลดหนี้ว่าซั่นพี่น้องคะมาเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวใดมาเนาะพี่น้องเนาะชุดปลดหนี้ว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่น5กับ6เนาะค่ะเนาะเด่น5กับ6เพิ่นบอกว่า52 53 62และ63เนาะค่ะพิจารณาตามเพิ่นได้พี่น้องคะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ @K13 เนาะค่ะ น่าจะเป็นแนวทางแต้มรวมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต้มรวมเพิ่นบอกว่า 8012345 นะคะ อันนี้คือแต้มรวมเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนนะคะ หน่วยบนสำหรับแนวทางบ่าวไทยหย่อเนาะ งวดที่แล้วแต้มงวดที่แล้ว หน่วยบนมา2เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง802 มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางหน่วยบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเปาบุญจินว่าสั่นพี่น้องค่ะคนถามหาหลายหลายยายไพ่ไปพอมาเลขเด่นเปาบุญจินนะคะงวดที่แล้วเด่น2กับ4มา2เนาะค่ะงวดนี้เด่น4กับ9น่าจะเน้น9เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นน่าจะเน้น9เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาผู้ใดมักแนวทางเปาบุญจินยายไพ่หามาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดมาลีนะคะ เด่นล่างแอดมาลีว่าสั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่นล่างอยู่ที่ว่าสั่นเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า1กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางเลขเด่นล่างแอดมาลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเนี่ยนั่นจับคู่ว่าสั่น16 สิงหานะคะ จับคู่ได้อยู่ที่ว่าสั่น3โตนะคะพี่น้องคะมีอยู่10ชุดเนาะแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะสำหรับแนวทาง ข้างเทิงนะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางสูตรนี้นะคะแอดแพนด้าน้อยร้อยสูตรเนาะค่ะงวดที่แล้ว2ตัวเทิงเข่าหา2เนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อค่ะพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นบอกว่า36 46 37 47เพิ่นบอกว่า38 48เป็นตัวรองว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดคิงโพดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะเด่นบนล่างเนาะงวดที่แล้วเด่น0กับ2เนาะค่ะมา0ล่าง2บนนะคะงวดนี้2กับ5อ่ะ2กับ5จะมาบนหรือจะมาล่างเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้นะคะพี่น้องคะมักก็ค่อยจวดเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เองนะคะพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดนี้ เขาเจ้าก็สิว่ายายไพเจ้าคือเป็นแปลกๆว่าซั่นแปลกเนาะพี่น้อง เด่น5ดับ5นะคะดับ5ล่างแต่ว่าเด่นบนล่าง5เนาะพี่น้องเนาะมีสิทธิ์มาถึงก็ได้เด้เนาะเด่น5กับ1เนาะค่ะ3ตัวอยู่ที่901ว่าซั่นสำหรับแนวทางยายไพเนาะตัด01นำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบาทที่นี่ยายไพจับ2ตัวอยู่ที่50 56 59ก็ได้เนาะก็51เนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของยายไพงวดนี้ดับล่าง5เด้อพี่น้องเด้อดับชนเด่นให้เลือกเด่นเด้อพี่น้องขาเนาะอีหลีดับชนเด่นดับชนเด่นให้เลือกเด่นเนาะค่ะเพราะว่าเลขดับบ่เอาไปลองเอาไปใส่ใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็มีสิทธิ์มาคันดับล่างมีสิทธิ์มาบนก็ได้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้3ตัวงวดที่แล้วเขา852เนาะงวดนี้3875 378 578เนาะค่ะอุ้ยเลขฟันยายไพเลยพี่น้องเนาะ เลขฟันยายไพเลยเนาะค่ะ มาไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดกัปตันนะจ๊ะบอกว่าเด่นบนชนอยู่ที่5และ7นะคะเด่นบนส้นหากับ7ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดกัปตันนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่ขนมไทยบ่พี่น้องคะขนมไทยเลขเด่นล่างเนาะจ้ะงวดนี้8687นะคะพี่น้องเอาหาใส่ว่าสั่นพี่น้อง3ตัวจะได้586 587 186 187ว่าสั่นเอามากระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดลัดนะคะหน่วยบนนะคะมาเนาะเอางวดที่แล้วมึงลงหน่วยล่างให้งวดนี้มาเบิ่งหน่วยข้างเทิงเพิ่นนะคะพี่น้อง1 2 4 1 2 3 4 5 7ว่าสัตว์สำหรับแนวทางหน่วยบนนะคะพี่น้องพิจารณาได้เนาะ มากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสอสนามบินน้ำเด็ก10หน่วยล่างเนาะมาเบิ่งค่ะงวด10หน่วยล่างงวดที่แล้วเข้า50เนาะค่ะงวดนี้มาตามต่อเด่นนะคะเด่น2ก็หาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็หลัก10 2 3 4 8 9หลักหน่วย4 5 7นะคะสำหรับแนวทางเลขเด่นสอสนามบินน้ำเด่น10ล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เลยนะคะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงนะคะแอดมะยมแดงบอกว่างวดที่แล้วเขา50เนาะจ้างวดนี้6ชุดตรงว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางแอดมะยมแดงเนาะ90 92 95 40 42และ45สำหรับแนวทางของแอดมะยมแดงนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยแอดแพนด้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนเพิ่นนะคะเด่นงวดที่แล้ว2กับ3มา2เนาะจ้างวดนี้2กับ3เด่น2คือเก่าว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเด้พี่น้อง แอดแพนแพนพารวยบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ เลขตารางเด่น 1 กับ 4 เนาะค่ะ รอง 9 กับ 6 เนาะ เน้น 14 กับ 94 เนาะค่ะ ส่วน 16 19 91 96 เป็นตัวรอง 194 694 สำหรับเลขตารางแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า